สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดลุงเอ็กก็รับออเดอร์มาทำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแจกสูตรเนื้อแดดเดียวก่อนครับผมนี่เนื้อ2กิโลนะครับ วันนี้มีหมูแดดเดียวด้วยครับผม ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปหั่นเนื้อก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงเอ็กหั่นเนื้อก่อนนะครับ โอ้ยงามครับพี่น้อง ทำเนื้อแดดเดียวครับผม2กิโลครับผม โอ้โหเป็นตะซอยจุพี่น้องเลย สุดยอดครับผม โอ้ยงามหลายพี่น้องเนี่ย สุดยอดครับผม เดี๋ยวแรกขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนนะครับอันนี้ทำเนื้อแดดครับผม นี่ครับเนื้อสวยมากครับผม เดี๋ยว ลุงเอ็กจะ หั่นเป็นแบบ ชิ้นยาวๆนะครับไม่ได้แล่นะครับนี่ครับจะแล่แบบนี้ก่อน นี่ครับแล่แบบนี้ก่อนนะครับ ตรงแรกก็จะมาตัด ลายขวางนะครับ ครับตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับเนื้อมันเหนียวนะครับ ครับประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม สวยงามครับผม ตอนนี้ก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับ2กิโล เดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกันเลยครับวันนี้แจกสูตร เนื้อแดดเดียวครับผมลุงแอ๊กทำขายอยู่เป็นประจำนะครับลูกค้า ทานแล้วก็ติดใจกลับมาสั่งอีกครับผม ไปดูว่าลุงแอ๊กจะหมักยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดู เครื่องปรุงกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผม เนื้อแดดเดียวนะครับสูตรภัตตาคารสูตรร้านอาหารนะครับ ลุงเอ็กจะปรุงแบบหวานๆเค็มๆนะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบบ้านเราอีสานนะครับที่ใส่แต่เค็มอย่างเดียวนะครับ แต่บางท่านที่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับก็บอกลุงเอ็กได้นะครับลุงเอ็กก็ไม่ใส่ให้ครับผม นี่ครับก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมปั่นครับผม มีเมล็ดผักชีครับ มีซอสหอยนางรมนะครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวก็ได้นะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็ชูรสครับผม เดี๋ยวไปลงมือหมักกันเลยครับ หมู2กิโลนี่ว่าลุงแอ๊กจะตวงยังไงครับต่อ1กิโลใช้ปริมาณอัตราส่วนเครื่องปรุงอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม มาเลยครับนี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้นะครับใส่ลงไปครับผม อันนี้เนื้อ2กิโลนะครับกะพอประมาณนะครับใส่มากก็หอมมากนะครับ เมล็ดผักชีนี่ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องตวงนะครับใส่ลงไปประมาณนี้ครับ2กิโล เสร็จแล้วนี่ครับผมกระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับก็กะเอาอันนี้ลุงแอ๊กปั่นเผื่อหมูแดดด้วยนะครับ หมูแดดอีก5โลนะครับวันนี้ลุงแอ๊กทำออเดอร์หลายอย่างครับผม นี่ครับ แล้วก็กะเอากระเทียมกับเมล็ดผักชีไม่มีปัญหาครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผม ของแซ่บของนัวใส่สักหน่อยนะครับ ไม่ใส่มันก็บ่แซ่บนะครับเด้อนอกจากว่าลูกค้าเขาสั่งว่าไม่ใส่ชูรสลุงแอ๊กก็จะไม่ใส่ให้นะครับ เล็กน้อยครับพอประมาณนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้ำตาลนะครับ บอกเลยนะครับน้ำตาลนี่ต้องตวงครับพวกเครื่องปรุงนี่ น้ำตาลใช้นะครับ ตักขึ้นมาแบบนี้นะครับช้อนแบบนี้นะครับผมเต็มๆเลย ใช้2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ นี่ครับ2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลครับผมอันนี้เนื้อ2โลนะครับ1กิโลไปแล้ว2ช้อนครึ่งต่อ1กิโลนะครับ2ช้อน ครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับรสชาติจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วครับผมน้ำมันหอยนะครับ แล้วแต่จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำมันหอยไม่ต้องตวงนะครับกะเอาครับผม2โลก็ประมาณนี้ครับผม ทำให้ข้นให้เหนียวให้รสชาติเข้มข้นนะครับน้ำมันหอย เสร็จแล้วครับผมซีอิ๊วขาวครับ ตวงใช้กระบวยแบบนี้นะครับกระบวยมาตรฐานนะครับผม ซีอิ๊วขาวนี่ใช้2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ1กระบวย ตวงเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ2กระบวย เท่ากับน้ำตาลครับผมนี่ครับ2กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ตวงไป1กิโลแล้วครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลแล้วก็ตวงอีกครั้งหนึ่ง 1 2สรุปแล้วก็2กระบวยครึ่ง ต่อ1กิโลครับผม เสร็จแล้วครับผมต่อไปนะครับ ซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวครับผมใช้1กระบวยครึ่งนะครับต่อ1กิโลนะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลนะครับ ประมาณนี้อันนี้เนื้อ2โลเราก็ต้องตวงอีกทีนึง1โลตวงเสร็จแล้วครับผมอันนี้โลที่2นะครับ1กระบวยครึ่งต่อ1กิโลครับผม อัตราส่วนตามนี้เลยนะครับรับรองว่ารสชาติออกมาเป๊ะๆครับผม นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับผมก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เครื่องปรุงต่างๆครับผมที่เราใส่ไป โอ้ยเนื้อสดมากครับผมลุงแอ๊กนี่ไปตลาดตั้งแต่ตี 4เลยนะครับ จะได้ของสดมาครับผม นี่ครับคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็หมักทิ้งแค่5นาทีถึง10นาทีแค่นั้นนะครับ ลุงแอ๊กไม่หมักข้ามคืนนะครับ หมักแค่แป๊บเดียวแล้วก็นำออกตากได้เลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหลุงเอ็กชิมรสชาติดูแล้ว เป๊ะเลยพี่น้องตรงตาม ที่ลุงเอ็กบอกเลยนะครับ นี่ครับเนื้อแดดเดียวแจกสูตรฟรีๆครับผมสูตรภัตตาคารร้านอาหารนะครับ ถ้าอย่างบ้านเรานี่เขาไม่ใส่หวานนะครับ ที่บ้านเราก็เอิ้นสิ้นหลอดละพี่น้อง แต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อแดดเดียว แบบภัตตาคารครับ มันจะเค็มๆหวานๆหอมเมล็ดผักชีนะครับ หมักไว้สัก5นาทีถึง10นาทีครับผมเดี๋ยวนำออกตากเลยครับผม เสร็จแล้วมาตากกันเลยครับผม นี่ครับก็จะมาตากแบบนี้นะครับนี่ครับ ตากเพราะมันหมาดนะครับ เดี๋ยวลุงเอ็กก็จะทำการแพ็คนะครับ ใส่ถุงซีลสุญญากาศส่งลูกค้าครับผม นู่นครับออเดอร์ไม่ใช่น้อยครับผม เยอะแยะเลยนะครับ นี่ยังขาดปลาช่อนนะครับ แล้วก็หมูแดดอีก5 กิโลครึ่งนะครับวันนี้โอ้โหขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ปนีตากไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปรอดูตอนแพ็คใส่ถุงส่งลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวแห้งๆหมาดๆสักหน่อยลุงแอ๊กก็จะเก็บ นะครับ เก็บเข้าแล้วก็ไปทำการ ใส่ถุงซีลส่งลูกค้านะครับ ใส่ถุงซีล ไม่มีอะไรมากมายครับผมนี่ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บเลยนะครับ อันนี้เนื้อแดดเดียววันนี้มาแจกสูตรเนื้อแดดเดียวนะครับ ฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บครับผม จริงๆแล้วออเดอร์มีเยอะแยะครับผม นี่ครับหมูแดดก็ตากเรียบร้อยแล้วครับผม หมูแดดวันนี้รวมๆแล้วก็5 กิโลครึ่งนะครับ เนื้อแดดนี่ก็รวมๆแล้วก็2 โลครึ่งครับผม ก็จะมีปลาเกลือครับผมนี่แหละครับสร้างอาชีพสร้างรายได้วันหยุดรับออเดอร์ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คลิปนี้ก็แจกสูตรเนื้อแดดเรียบร้อยแล้วครับผมลุงเอ็กทำหลายอย่างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บด้วยครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ